ปลูกไม้ล้อมต้นมะม่วงกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอมรศักดิ์ก็มีกิจกรรมมาทำเหมือนเดิมที่สวนอมรกาญจน์ที่บ้านจุมจังอำเภอเชียงรายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่คือต้นมะม่วงนะครับที่ผมไปล้อมมาจากในบ้านนะครับ ซึ่ง มันขึ้นแล้วเกะกะพูดง่ายๆแล้วก็ติดกับรั้วบ้านข้างเคียงเขาจะมีปัญหาครับ ผมก็เลยทำการขุดเพื่อจะเอามาปลูกที่สวนอมรกาญจน์นะครับ ที่บ้านจุมจัง และวิธีการขุดผมก็ลองฝึกหัดดูครับว่าวิธีการล้อมเพื่อไม่ให้เขาตาย จะได้เอามาปลูกได้จะทำยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมประสบการณ์นะครับ <laughs> ที่ผมลองทำดูนะครับ ก็ ดูเหมือนไม่ยากครับ แต่มันยากตรงที่มันใหญ่และมันหนักครับ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ผมทำกองปุ๋ยหมักดินปลูกนะครับ ซึ่งผมก็ขุดขึ้นมานะครับ เพื่อจะเอาดินปลูกกับปุ๋ยหมักเนี่ยไปปลูกต้นไม้ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยขุดแล้วก็เพื่อที่จะมาปลูกแทนมะม่วงต้นเดิมนะครับ ที่เขาตายลงนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาหาวิธี ลงกันนะครับ กว่าจะลงได้ก็ แหม่ หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกงรถเข็น โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลงเรียบร้อยเสร็จเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ว่าจะทำยังไงต่อนะครับ เอาละครับขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่ผมเอาต้น มะม่วงไม้ล้อมลงเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญเราก็จะต้อง เอาไม้มายึด ไม่ให้ต้นเขาล้มนะครับ ยึดให้แน่นให้แข็งแรงเลยนะครับ นี่ยึดสีด้านอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ยึดให้แน่น ต้องยึดให้แน่นนะครับ ยึดไม่ให้ต้นเขากระดิกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าต้นเขากระดิกรากเขากระเทือนเนี่ยเขาก็ รากเขาจะไม่เดินครับเขาจะไม่โตนะครับนะอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับมัดสี่ด้านสี่มุมให้แน่น นี่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับมัดให้แน่นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาดินกบนะครับ แล้วเดี๋ยวปล่อยให้เขาโตเองเขาก็จะแตกกิ่งก้านขาออกมาตามลำต้นเขาก็แสดงว่ารอดครับพอดีตรงนี้ผมเป็น หลุมดินปลูกปุ๋ยหมักอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นอาหารอย่างดีของเขาเลยนะครับ โอเคนะครับ